การประกันคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สวัสดีครับ เรียนรองศาสตราจารย์ ดร.ทัศนาประสานตรี อาจารย์ที่เคารพครับ กับผมนายรชานนท์ อุ่นหนองกุง กลุ่มเรียนที่ 5 เลขที่ 21 ขอนำเสนอเรื่องในวันนี้ครับ การประกันคุณภาพการศึกษาหมายถึงการบริหารจัดการและการดำเนินกิจกรรมตามภารกิจปกติของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจให้ผู้บริหารทางการศึกษาทั้งผู้รับบริการโดยตรงได้แก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง และผู้รับบริการทางอ้อมได้แก่ สถานประกอบการและประชาชน มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน 1. มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ 2. มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา 3. มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม 4. มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 4.1 พัฒนาทักษะคอมพิวเตอร์สำหรับนักเรียน 5. มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา 5.1 หลักสูตรทวิศึกษาในโรงเรียน 5.2 หลักสูตรสิ่งแวดล้อม 5.3 หลักสูตรทักษะอาชีพ 6. มีความรู้และทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ 1.2 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 1. การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 3. การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย 4. สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม 5. การมีทักษะการดำรงชีวิตในกรอบสาระการเรียนรู้โรงเรียนการศึกษาสงเคราะห์ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ 2.1 มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน 2.1.1 เป้าหมาย จัดการศึกษาให้แก่ผู้ด้อยโอกาสอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเต็มศักยภาพโดยมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีวินัยในตนเอง มีความรู้คู่คุณธรรม พึ่งตนเองได้และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข 2.1.2 วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาเด็กด้อยโอกาสให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำแนวทางพระราชดำริ สร้างสรรค์ทักษะงานอาชีพ เน้นการกระจายอำนาจสู่ชุมชนบนความพอเพียง 2.1.3 พันธกิจ สร้างโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ปลูกฝังนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามค่านิยมหลัก 12 ประการ เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ที่เสริมสร้างองค์ความรู้บูรณาการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้มีทักษะงานอาชีพเพื่อการมีงานทำอย่างเหมาะสมและมีความพร้อมต่อการประกอบอาชีพได้ตามศักยภาพ ส่งเสริมการบริหารแบบมีส่วนร่วมและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่การเป็นครูมืออาชีพตามหลักธรรมาภิบาล พัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนและสนับสนุนชุมชน องค์กรภายนอกมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน 2.2 มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา 2.3 ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย 2.4 พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ 2.5 จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 2.6 จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ 2.7 มีการน้อมนำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการบริหารจัดการการศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3.1 จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3.2 ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สร้างโอกาสทางการศึกษา ปรับห้องเรียนเปลี่ยนรูปแบบการเรียนสู่คุณภาพผู้เรียนด้วย New DLTV 3.3 มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก 3.4 ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน 3.5 มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุง กับผมขอจบการรายงานขอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับ